เฮ้ย
ที่เอ้ย
ไอ้ คุณอย่าพูดสิรอบก่อนมากับพี่เข้ม
ร้ายกาจ เป็นยังไง
ไปด้วยกันกับพี่เข้ม รอบนี้กับพี่โซล่า
ไปไหม
ไปเหมือนกัน แต่วันนี้ผมก็คงจะได้ไป
อันตราย
เฮ้ยวันนี้เราก็คงจะได้ไปอาศัยห้องนายอยู่นะเว้ย
นายจะมาใส่ห้องเราดูเราอยู่ได้ยังไง
เอาตรงๆไหม
อ่ะ
เรากลัวผี แล้วนายมาพูดเรื่องพิศวงให้เราฟังนายคิดว่าเราจะกล้าอาบน้ำไหม
เอ้ยใจหน่อยดิ
เอาอย่างนี้เถอะวะ ใจก็ใจ อาบน้ำเป็นเพื่อนกันหน่อยเถอะวะ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวเราส่งคุณแม่เราไปอาบเป็นเพื่อน
เฮ้ยนายคิดอะไรมากมายวะนี่นายเป็นเพื่อนเราหรือนายแอบชอบเราหรือเปล่าวะ
อ๋อถ้านายพูดแบบนี้แสดงว่านายเคยอาบน้ำกับเพื่อนรักเลยนะ
ไม่เคย โอเค ทอล์กโชว์ได้แป๊บหนึ่งพอให้พี่ๆน้องๆได้หายใจแล้วก็ไม่เหนื่อย ฮะเนี่ย คุณเดิมจริงๆเหรอ เหนื่อยเหรอ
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 จังสันบังงุนละฮก
ไปคุณอย่าทำแบบนี้
เมื่อกี้คุณมากระซิบผมเพลงบักเตดูบักเตมันหองเพลงอย่างว่า
คุณ แล้วพี่เขาไม่เหนื่อยนะเราสองคนเหนื่อยพี่เขาไม่เต้นกับเราเลยเนี่ยมันน่าน้อยใจจริงๆนะเรามาทางเหนือย่างดีแต่เราร้องเพลงนี้เขาไม่เต้นเพลงพวกเราอ่ะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าเพลงต่อไปผมมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นไง
ที่ผมพูดผมจะให้คุณร้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาเหรอ
น็อตพี่บอกแล้วครับว่าอย่าเล่นแบบนี้ แล้วถ้าน้องเล่นแบบนี้คืนนี้พี่ไปนอนกับเพื่อนพี่จะเป็นยังไง โอเค เมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคุณจะพูดขึ้นมาอีกผมก็จะย่าไปอีกมันจะได้บอกกันเบิร์ดขึ้นมันจะไปหลอกเพลงกับพี่เขาฟังจักเทีย
ครับขอโทษที่ผมเป็นคนพูดเยอะนิดนึงครับ
โย่โย่บอกไม้บอกมือขึ้นมาพี่น้อง
ว้าย